อ่ะสวัสดีครับ ได้ฟังเพลงเพราะๆกันไปแล้วนะฮะ โอเค ก็สวัสดีทุกคนอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับ OTA Fan Talk EP ที่ 2 นะครับสำหรับประจำวันที่ 7 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมเวลาประมาณ 3 ทุ่มนะครับถึง 4 ทุ่มนะครับ เราก็จะมาพูดคุยกันประจำอาทิตย์นะครับ แบบสบายๆสำหรับเรื่องที่เราจะมาคุยเล่นๆกันวันนี้นะครับ ก็ตามปกคลิปเลยนะฮะพอดีว่าผมบังเอิญไปเจอประเด็นน่าสนใจนะครับ ก็เลยหยิบยกมาพูดคุยนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีหัวข้อเยอะมากนะครับ ก็จะมีแค่ 2 หัวข้อนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับสำหรับประเด็นที่เป็นประเด็นหลักวันนี้นะฮะก็คือเรื่องของถ้าไอดอลสามารถ cast เกมได้นะครับ แน่นอนว่าประเด็นนี้นะฮะเป็นประเด็นที่จริง ๆ แล้วเนี่ยเราตามวงเรารู้อยู่แล้วแหละว่าตอนนี้เนี่ยมันค่อนข้างมีเงื่อนไขในเรื่องของลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเราจะเป็นการคุยกันในเชิงเล่นๆมากกว่าว่าถ้าเกิดมันทำได้ล่ะนะครับ มันจะมีค่าเสียโอกาสอะไรเกิดขึ้นบ้าง หรือว่าถ้าเกิดว่ามันทำได้นะฮะมันมีเขาเรียกว่าอะไรอะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นนะครับในเชิงของการตลาดในเชิงของ feedback ในเชิงของเอฟเฟกของผลงานที่จะเกิดขึ้นอะไรประมาณนี้เนาะเป็นการคุยแบบจำลองสมมุติเอาละกันนะครับสำหรับหัวข้อที่ว่าถ้าเกิดว่า Idol Cast Game ได้นะครับก็มันเริ่มจากการที่นะครับผมเนี่ยมีโอกาสได้ไปเห็นนะครับ member อย่างน้อง Orn นะครับลง story นะครับในการเล่นเกม AmongUS กับเพื่อนๆในวงนะครับผมก็เลยรู้สึกได้หัวข้อนี้มานะครับเพราะรู้สึกว่าถ้าเราพูดถึงการเล่นเกมใช่ไหมครับตอนนี้เนี่ยตัว member ก็ที่เราเห็นบ่อยๆ ก็จะเป็นเจ้าจิ๊บอยู่แล้วใช่ไหมเราก็จะมีเฌอปรางนะครับที่เป็นสายเกมที่ล่าสุดก็เพิ่งเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับโปเกมอนโกใช่ไหมครับกับ Music แล้วก็อีก member อีกหลายๆคนนะครับทีนี้เนี่ยในเรื่องของเกมนะครับอย่างวงเราเนี่ย BNK48 ก็จริงๆก็มีเกมที่เราเคยทำนะครับบนแอปของเราแล้วก็เป็นแพลตฟอร์มเกมโดยเฉพาะเลยนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ยังอัปเดตหรือเปล่านะครับหรือว่าหยุดนิ่งไปแล้วนะฮะด้วยชีวิตส่วนตัวเนี่ยตัว member เล่นเกมกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าในเชิงของการหยิบจับมาเป็นคอนเทนต์เนี่ยเราอาจจะยังไม่ค่อยเห็นมากนักนะครับมาเป็นการ cast มาเป็นคลิปไฮไลท์อะไรเงี้ยเรายังไม่ค่อยเห็นนะฮะเพราะว่าถ้าอิงจากที่เราเห็นที่ผ่านๆมาเนี่ยคือเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับลิขสิทธิ์ของการ cast ในเรื่องของการเล่นนะครับเพราะว่าหลักฐานง่ายสุดที่เราจะเห็นได้คือการที่ member เนี่ยเวลามาไลฟ์ในแอปของ iAM นะครับมันจะมีเงื่อนไขของการที่น้องๆเนี่ยจะพูดชื่อเกมไม่ได้นะครับเพราะว่าการเป็นศิลปินของสังกัดหนึ่งนะครับแล้วก็พูดชื่อของเกมใดเกมหนึ่งขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเข้าข่ายเงื่อนไขของการโฆษณาชวนเล่นนะครับในแง่ของการเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะฮะมันก็จะมีมูลค่าเกิดขึ้น มันก็เลยกลายเป็นข้อจำกัดในการไลฟ์ว่าเวลาไลฟ์เนี่ยก็ห้ามหลุดชื่อแบรนด์นะห้ามหลุดชื่อเกมนะอันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับที่เราเห็นกัน ทีนี้เนี่ยนะครับพูดถึงวงการเกมนะครับผมเชื่อว่าคำว่าการเล่นเกมเนี่ยเราค่อนข้างอยู่กับมันมาก่อนไอดอลอยู่แล้วใช่ไหมครับเราน่าจะคุ้นชินกับการเล่นเกมมาก่อนที่จะได้ตามไอดอลประมาณนึงเลยนะครับทีนี้ถ้าเกิดพูดถึงวงการเกมไทยใช่ไหมถ้า นับปัจจุบันตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าถือว่ามาไกลกว่าเมื่อก่อนพอสมควรเลยนะครับเพราะว่ามันจะมียุคที่บางทีคนยังไม่ค่อยยอมรับใช่ไหมครับแบบว่าเด็กติดเกมนั่นนี่โน่นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการที่วงการเกมยังสร้างมูลค่าได้ไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่าตัดภาพมาตอนนี้เนี่ยเหมือนว่าตลาดเกมเนี่ยมันค่อนข้างโตขึ้นเยอะนะครับแล้วก็เป็นที่ยอมรับมากขึ้นนะครับมีการพูดถึงคำว่า e-sport เนี่ยในระดับที่ยอมรับได้กันมากขึ้นนะครับแล้วก็มีงานเกมทุกปีมี มูลค่าของเศรษฐกิจในแวดวงนี้เนี่ยที่ขยายตัวขึ้นทุกปีทุกปีใช่ไหมครับอีกปัจจัยที่เราเห็นได้ชัดถึงการโตขึ้นในตลาดเกมนะครับคือวงการ stream นะครับที่แรกเริ่มเนี่ยมันเริ่มที่แพลตฟอร์มอย่าง Twitch ใช่ไหมแล้วก็เดี๋ยวนี้เนี่ยมันก็มี stream กันมากขึ้นหลายช่องทางนะครับทั้ง Facebook ก็ stream ได้นะครับ YouTube ก็ stream ได้นะครับ Twitch ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยที่มันเป็นองค์ประกอบร่วมกันของการทำให้วงการเกมมันยิ่งมาแรงขึ้นนะครับเพราะว่าการ stream เนี่ยเนื้อหาหลักๆมันก็ต้องเล่นเกมใช่ไหมครับมันน้อยมากที่จะใช้แพลตฟอร์ม stream ไปกับการทำอย่างอื่นทีนี้เนี่ยยิ่งวงการ stream มันโตขึ้นนะครับคนไลฟ์มากขึ้นเนี่ยก็จะมีเกมที่ถูกหยิบยกมาเล่นมากขึ้นโอกาสในการที่จะมีคนมาสนใจเรื่องพวกนี้เนี่ยมันก็จะมากขึ้นนะครับแล้วทำไมผมถึงรู้สึกว่าหยิบจับเรื่องนี้เนี่ยมาผูกกับเรื่องอย่างไอดอลนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรามองย้อนไปในมุมมองของ caster นะครับหรือว่านักเล่นเกมใช่ไหมหรือว่านัก stream นะครับมูลค่าที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนอกจากว่ามันจะมาจากเรื่องของ item ในเกมการซื้อขายใช่ไหมครับหรือว่าการซื้อขายนอกเกมโดยมีเกมเป็นสื่อกลางนะครับนอกจากในเรื่องของมูลค่าพวกนี้เนี่ยมันจะเริ่มสูงขึ้นในปัจจุบันนะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจในวงการนี้เนี่ยคือเรื่องของการที่เกมเนี่ยเป็นสื่อกลางที่ดีนะครับในการที่จะ present นะครับ character หรือว่าลักษณะอุปนิสัยของ caster ของสตรีมเมอร์ออกมาได้นะครับเพราะอย่างสมมติว่าอย่างเราดูใครสักคนเล่นเกมใช่ไหมนอกจากว่าจะเป็นเพราะว่านะครับเขาเล่นเกมที่เราสนใจนะครับเขาเล่นเกมที่เราก็เล่นอยู่นะครับอีกน้ำหนักสำคัญมากๆนะครับในการที่เราจะดูใครสักคน cast เกมหรือว่าดู stream สักคนเนี่ยคือตัวบุคคลที่ cast นะครับหรือว่าตัว creator คนนั้นนั่นเองนะครับว่าเขาเป็นคนยังไงนะครับเขานิสัยยังไงเขามีความน่าสนใจแค่ไหนนะครับเราจึงเลือกที่จะเข้าไปดูคนคนนั้นนะครับทีนี้ผมว่าตัวอย่างที่ชัดที่สุดของการที่ เราเห็นกันอยู่ในไทยเรานะครับก็ต้องหนีไม่พ้นพี่เอกฮาร์ดร็อกเกอร์อยู่แล้วนะครับใช่ไหมครับเพราะว่าอันนี้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดนะครับของการใช้แพลตฟอร์มนี้เนี่ยในการสร้างผลงานมาเรื่อยๆนะครับสร้างฐานแฟนมาเรื่อยๆโดยที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้เปิดเผยหน้าตานะครับแล้วก็ present ความสามารถผ่านงานเสียงเป็นหลักนะครับก็ยังมีคนรักแล้วก็ติดตามเขามากขนาดนี้แบบในปัจจุบันนะครับอันนี้เนี่ยมันก็เลยยิ่งเป็นตัวชี้วัดว่านะครับการเล่นเกมนะครับแล้วก็การใช้สื่อกลางอย่างเกมเนี่ยเป็นตัวสื่อสารตัวตนอัตลักษณ์อุปนิสัยนะฮะฝีมือนะครับมันก็สามารถทำให้เกิดความเหนียวแน่นในเรื่องของแฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามขึ้นมาได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าตัดมายังวงการไอดอลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีเขาเรียกว่ารูปแบบที่คล้ายๆกันนะครับเพราะว่าคล้ายกันในมุมมองที่ว่าอย่างไอดอลเนี่ยการที่เราจะ ชอบใครหรือว่าติดตามใครสักคนเนี่ยมันก็จะมาจากการที่เรารู้จักตัวตนนิสัยเขาใช่ไหมครับเราชอบความสนุกเราชอบความเฮฮาอะไรของเขาใช่ไหมทีนี้เนี่ยยิ่งตัวคนนอกหรือว่าแฟนคลับนะครับมีโอกาสได้เห็นมุมพวกนี้มากขึ้นนะครับเขาก็จะรู้สึกผูกพันนะครับแล้วก็เหนียวแน่นกับศิลปินหรือว่าไอดอลที่เขาชื่นชอบนั่นเองนะฮะแล้วอะไรที่จะเป็นสิ่งที่ทำให้คนทั่วไปหรือว่าแฟนคลับเนี่ยจะมาเหนียวแน่นกับตัวไอดอลได้ขนาดนั้นนะครับในตลาดของไอดอลเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องของช่องทางในการสื่อสารนะครับอย่างทั่วๆไปที่เราเห็นนะฮะก็จะเป็นเรื่องของการออกงานใช่ไหมครับการร้องการเต้นการโชว์นะครับงานแสดงนะฮะแล้วก็ที่ย่อยลงมาเลยเนี่ยคือเรื่องของการไลฟ์นะครับไลฟ์พูดคุยนะฮะพวกนี้เนี่ยก็จะเป็นช่องทางในการที่ตัว member หรือว่าไอดอลเนี่ยจะปฏิสัมพันธ์กับแฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามได้ง่ายและมากขึ้นนะครับเพื่อให้แฟนคลับเนี่ยสนใจแล้วก็ผูกพันขึ้นนะครับจะเห็นว่านะครับมันจะมีความคล้ายกันตรงที่ว่ามีตัว creator นะครับแล้วก็มีช่องทางสื่อสารแล้วก็จะมีแฟนคลับหรือว่าผู้ติดตามนะครับก็จะคล้ายๆกับโมเดลของเกมใช่ไหมเกมช่องทางของการ cast นะครับแล้วก็ผลงานที่ปล่อยออกมา ทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงยิ่งรู้สึกว่าตลาดเกมกับไอดอลเนี่ยจึงน่าที่จะเอามา merge กันแล้วขยายขุมพลังของไอดอลให้ออกไปในตลาดที่ใหญ่ขึ้นได้นะครับอันนี้ก็จะชวนมองย้อนในกรณีของโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่นะครับเดี๋ยวผมแวะอ่านแชทสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะฮะคุยซะเพลินเนี่ยคิดว่าทางญี่ปุ่นไม่ยอมให้ stream เกมรู้สึกว่านะครับในเรื่องของลิขสิทธิ์กับเงื่อนไขเนี่ยความเป็นญี่ปุ่นค่อนข้างเข้มนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างความเข้มที่ว่าอย่างกรณีของอย่าง member กันเองเนี่ยจะทำคอนเทนต์ cover เพลงสักอย่างหนึ่งนะครับบางครั้งแม้แต่จะเป็นเพลงของวงเองเนี่ยก็ยังต้องมีการสอบถามแล้วก็ขออนุญาตในเชิงของลิขสิทธิ์เพลงใน 48 กรุ๊ปด้วยนะอันนี้ที่ผมได้ยินมาอย่างเคสของน้องไข่มุกใช่ไหมฮะที่เคยลงคลิปนะครับเป็น cover เพลงนะครับมี MV ทำ MV เรียบร้อยเลยแล้วก็ปล่อยมาได้พักหนึ่งก็ต้องโดนลบไปนะครับแล้วก็น้องไข่มุกก็ได้มาเล่าให้ฟังภายหลังว่ามันเป็นเรื่องของลิขสิทธิ์นะครับการขออนุญาต blah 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 นะฮะทำให้ตัวคอนเทนต์นั้นเนี่ยก็ต้องโดนลบไปชั่วคราวนะครับอะไรประมาณนั้นก็น่าเสียดายยิ่งสะท้อนว่าคำว่าสัญญาคำว่าลิขสิทธิ์คำว่าเงื่อนไขการอนุญาตของญี่ปุ่นเนี่ยน่าจะค่อนข้างยิ่งซีเรียสนะครับโอเคแวะอ่านแชทประมาณนี้นะอ่ะเรามาต่อนะครับมันมีเคสหนึ่งที่น่าสนใจนะครับในวงการเกมที่ผมคิดว่าน่าจะเอามา merge กับไอดอลได้นะครับในมุมมองของเคสตัวอย่างที่ว่าโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่นะครับคนที่ติดตามพี่เอกมานานๆหรือว่า real fan พี่เอกเนี่ยมีโอกาสได้รู้จักกับเหล่าโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่มาก่อนนะครับอย่างเช่นน้องพีเจมใช่ไหมครับเอฟคุงอะไรเงี้ยประมาณนั้นแต่ทีนี้เนี่ยมันมีจุดเปลี่ยนหนึ่งตรงที่ว่านะครับพอพี่เอกเนี่ยกลับมาจากแพลตฟอร์ม Twitch นะครับแล้วก็มา YouTube เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยคือมันจะมีช่วงเวลาของการ เล่นเกม Dead by Daylight นะครับหรือว่าที่เราเรียกกันว่าโดบดนใช่ไหมครับแล้วช่วงเวลานั้นเนี่ยมีการกำเนิด unit โบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่เกิดขึ้นนะครับในการที่จะพาเหล่าเพื่อนๆแก๊งนี้เนี่ยนะครับไปแข่งขันเกมโดบดนหรือว่าเกม Dead by Daylight นะฮะจึงทำให้นะครับฐานคนรู้จักเหล่าแก๊งโดบดนเนี่ยเพิ่มมากขึ้นแบบคูณทวีมากๆนะฮะทุกคนเริ่มรู้จักคำว่าโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่นะฮะเริ่มติดตามเริ่มรู้จัก สมาชิกแต่ละคนในโบบะมากขึ้นนะครับสิ่งที่ผมกำลังจะพูดว่ามันมีความคล้ายคลึงกับไอดอลยังไงนะครับคือเรื่องของการที่พอโบบะได้มา cast เกมกับพี่เอกหรือว่ามีโอกาสได้มาเล่นเกมด้วยกันหรือว่าสื่อสารผ่านงานเกมบ่อยๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับพอผลงานมันถูกปล่อยมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ character ของโบบะแฟมิลี่แต่ละคนเนี่ยก็เลยถูกสื่อสารออกมาเรื่อยๆนะครับเอ้ยโปเต้เป็นคนแบบนี้นะครับเอฟคงเป็นคนแบบนี้นะฮะซิกเรตเป็นคนที่แบบมึนๆประมาณนี้นะฮะน้องพีเป็นคนที่แบบเหมือนนักสืบประมาณนี้มันเกิดการให้ข้อมูลนะครับมันเกิดการสื่อสาร character ของโบบะแฟมิลี่แต่ละคนนะครับให้แฟนคลับเนี่ยยิ่งรู้จักมากขึ้นนะครับเหล่าแฟนคลับที่อาจจะไม่เคยสิงทวิตมาก่อนนะครับเน้นดู YouTube เป็นหลักอยู่แล้วเนี่ยซึ่งคนดูก็ไม่ได้น้อยๆนะฮะก็มีโอกาสมารู้จักโบบะแฟมิลี่มากขึ้นนะครับทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปคืออะไรนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าตั้งแต่ Dead by Daylight นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเล่นเกมด้วยกันมาเรื่อยๆเลยนะครับทั้ง Fall Guys นะครับแล้วก็มีเกมที่แบบว่าแล้วก็มี AmongUS นะครับแล้วก็มีหลายๆเกมที่ตามมานะครับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่ทิ้งการเปลี่ยนแปลงเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับคือการที่หลังจากที่ character ของโบบะแฟมิลี่แต่ละคนเนี่ยได้ถูกกระจายไปแล้วนะฮะผลจากนั้นเนี่ยคือการที่เหล่าโบบะแต่ละคนนะครับเริ่มมีการกลับมาเคลื่อนไหวในช่องทางแพลตฟอร์มของตัวเองนะครับอย่างเมื่อก่อนเนี่ยช่อง F คุงช่องเจมอะไรเงี้ยครับจะไม่ค่อยได้อัพคลิปนะครับช่องผันพรื้นี้นะฮะที่ปล่อยนิ่งไว้นานนะครับไม่ค่อยได้อัพคลิปนะฮะก็เริ่มกลับมาอัปเดตคอนเทนต์ของตัวเองมากขึ้นนะครับเพราะว่าผลของการที่มีคนรู้จักมากขึ้นผ่านแพลตฟอร์มอย่างการ cast เกมด้วยกันเนี่ยมันมีเหล่าแฟนคลับที่เพิ่มเข้ามามหาศาลนะครับก็เลยต้องมีการปล่อยผลงานต่อเนื่องออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยทำให้เหล่าโบบะย่อยแต่ละคนนะครับก็สามารถไปขับเคลื่อนนะฮะช่องทางของตัวเองต่อได้นะครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากการที่เขาเหล่านี้เนี่ยใช้ช่องทางอย่างเกมนะครับในการสื่อสารตัวตนออกมานะครับแล้วก็คนก็รู้จักมากขึ้นประมาณนั้นนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับที่ว่าตัวเกมเนี่ยเป็นสื่อที่ค่อนข้างสื่อสารอัตลักษณ์ของแต่ละคนได้ดีนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยเนี่ยแหละครับย้อนกลับมาอย่าง BNK48 นะครับอย่างเรารู้อยู่แล้วว่า member เนี่ยเขามีการเล่นเกมกันนะครับและอย่าง story ของอเนี่ยเขามีการเล่นเกมกับเพื่อนๆนะครับอย่าง AmongUS อย่างเงี้ยผมก็เลยคิดว่าถ้าสมมุติว่ามันทำได้เป็นเรื่องเป็นราวไปเลยใช่ไหมฮะก็มาเล่นเกมด้วยกันนะครับแล้วก็เล่นเสร็จก็ตัดเป็นไฮไลท์ลงในช่องทางต่างๆเงี้ยก็น่าสนใจดีนะครับทีนี้ผมก็จะชวนทุกคนคุยเล่นๆว่าถ้าเกิดสมมุติว่า BNK48 สามารถ cast เกมได้เนี่ยทุกคนอยากจะเห็น member นะฮะเล่นเกมอะไรกันบ้างก็ลองแชทมาหน่อยนะครับผมจะลองอ่านนะฮะเพราะว่าผมคิดว่าความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งคือการที่ตัว mem ของเราเนี่ยมันมี character เด่นอยู่แล้วนะครับแต่ละคนก็จะมีนิสัยของตัวเองเด่นอยู่แล้วนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเอามาทำคอนเทนต์อย่างการ cast เกมเนี้ยผมคิดว่ามันน่าจะเข้าถึงกลุ่มแฟนอีกเยอะเลยนะครับที่เขาจะชอบดูอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็แค่มาแต่เสียงอะแล้วก็ขึ้น insert ด้วยภาพหน้า member แต่ละคนก็ได้แล้วนะฮะอาจจะไม่ต้อง stream ทั้งตัวก็ได้อย่างตอนนี้เนี่ยมันทำไม่ได้นะครับแต่ผมคิดว่ามันค่อนข้างเป็นค่าเสียโอกาสที่น่าเสียดายอยู่ประมาณนึงนะครับ PUBG น่าสนใจดีนะก็คือแบบว่าจับ member มายิงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ดบดน ก็น่าสนใจนะ สมมติว่าเล่นเล่นดบดนก็คือแบบว่าไล่ฆ่ากันอย่างเงี้ยใช่ไหมใครเป็น killer ใครเป็น survivor แล้วก็ไล่ล่ากันในเกม ผมว่าก็น่าจะเป็นภาพที่น่าสนุกพอๆกับ AmongUS เลยทีเดียวนะ ROV ปัญหาคือ BNK จะทำอะไรมันต้องเป็นสัญญาจ้างไปซะหมด ไม่เหมือนกันกับสตรีมเมอร์ที่เป็นอิสระมาก อย่าง member เล่นเกมเก่งนะ คนที่จะไปทางเกมได้ต้องมี character หรือไม่ก็เล่นเกมเก่ง จริงๆจริง ๆ ถูกครึ่งหนึ่งกับไม่ถูกครึ่งหนึ่งนะครับในมุมผมคือ อย่างถูกครึ่งหนึ่งคือเรื่องของนี่แหละข้อสัญญากับสัญญาจ้างใช่ เพราะว่าของเราเนี่ยค่อนข้างจะซีเรียสนะครับ อย่างที่ผมพูดไปเมื่อกี้ว่า พอมันเป็นอะไรที่เป็นกับญี่ปุ่นเนี่ยเขาดูจะซีเรียสกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าพูดถึงหัวข้ออย่าง ไอดอล Cast Game เนี่ยเอาจริงๆ ถ้าเป็นไอดอลวงอื่นๆนะครับทุกวันนี้ก็ผมก็เห็น member หลายๆวงนะก็มีเวลาว่างเขาก็ stream เกมเป็นปกติไปแล้วนะฮะเล่นเกมเป็นปกติไปแล้วนะครับจิ๊บนี่เล่นเมื่อกี้ผมยังตอบไม่หมดก็คือที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกทั้งหมดนะครับเพราะว่าผมว่าจริง ๆ แล้วอ่ะคนเล่นเกมไม่เก่งก็เล่นได้นะ อย่าง stream เนี่ยมันต้องเห็นตลอดเวลาใช่ไหมโอเค อันนี้อาจจะเหมาะกับคนเก่งหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดว่า cast นะครับแล้วก็เอามาตัดต่อเอาเฉพาะไฮไลท์มาเนี่ยก็สามารถ present ความสนุกหรือว่าความตลกได้เหมือนกันโดยที่ไม่จำเป็นต้องเก่ง หรือว่าอีกอย่างหนึ่งอย่างเรื่องของการที่ก็มาเล่นกันเองนี่แหละนะครับพอมันเป็นการเล่นกันเองปุ๊บเนี่ยใครจะชนะใครจะแพ้มันก็เลยจะไม่ซีเรียสนะฮะมันก็คือแค่ดูความสนุกที่เกิดขึ้นระหว่างทางแค่นั้นเองนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ครับคือผมคิดว่าถ้าเกิดมันทำได้เนี่ยมันจะน่าสนใจตรงที่ว่าเนี่ยอย่างตอนนี้เรามีปัญหาเรื่องโรคระบาดใช่ไหมมันก็จะเป็นคอนเทนต์ที่สามารถ work from home ได้แบบสบายมากเลยเล่นเกมอ่ะมันเล่นเล่นเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่ง footage แค่เสียงก็ได้ให้ทีมตัดต่อแล้วก็ตัดแล้วก็มาลงนะฮะ อาจจะเป็นแบบอีกช่องทางหนึ่งไปเลยอะไรเงี้ยน่าสนใจดีนะครับเนี่ยนะครับผมก็เลยคิดว่าเนี่ยอย่าง AmongUS นะครับก็เลยเป็นภาพที่ผมอยากเห็นมากๆ ถ้าเกิดว่า member สามารถเล่นได้นะครับ แล้วเราก็จะมาดู React ว่าใครจะเป็น killer ใครจะถูกฆ่า mem จะ bluff กันยังไงใช่ไหมฮะ เพราะว่าอย่างทุกวันนี้เนี่ย อย่างเวลามีกิจกรรมอย่างตู้ปลาใช่ไหมกิจกรรมในการที่แบบว่ามาเล่นเกมที่กึ่งกึ่งหา killer อะ werewolf ปะที่เขาจะเล่นกัน ผมรู้สึกว่าทุกครั้งที่เอาคอนเทนต์พวกเนี้ย มาใช้ในคอนเทนต์ไลฟ์ของวงอ่ะมันก็จะมีความสนุกขึ้นมากว่าปกติโดยธรรมชาติไปเองทุกครั้งเลยนะเออถ้าเกิดสังเกตมาตั้งแต่ยุคตู้ปลาเก่าแล้วนะฮะพอมันเป็นกิจกรรมที่แบบว่าต้องมาจับสีหน้ากันต้องมา poker face ใส่กัน ต้องมาแบบว่าบลัฟกันแบบอย่างเงี้ยมันสนุกมากเลยนะฮะแล้วถ้าเกิดว่ายิ่งสามารถใช้เกมเนี่ยเป็นสื่อกลางในการที่ให้ member มาบลัฟกันได้ผมว่าเป็นภาพที่น่าดูมากเลย คล้ายรายการปล่อยจอยของช่องโคตรคูลเออใช่ แต่ว่าผมกำลังคิดภาพอาจจะไม่ต้องถึงขั้น stream ก็ได้นะครับ แบบว่าไม่ต้องถึงขั้น stream สด แล้วก็เล่นให้ดูแบบ real time ขนาดนั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้แชทนึงบอกว่ามันก็ควรจะต้องเล่นเก่งประมาณนึงใช่ อันนี้เห็นด้วย ถ้าเกิดว่าเป็นการ stream สดอะ stream มันค่อนข้างใช้พลังงานเยอะนะ ผมว่าใช้พลังงานเยอะใช้การควบคุมในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าอะไรการ entertain ตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่อนข้างเยอะน่าจะเหนื่อยใช่ไหมครับผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าอันเนี้ยมันเป็นอะไรที่ มีข้อจำกัดแล้วเราก็ค่อนข้างเสียดายนะครับก็เพราะว่าอันนี้จริงๆแล้วครับอันนี้ผมจริงๆผมก็ไม่ได้อยากไปพาดพิงเยอะแต่ว่าก็มีอดีต member คนนึงใช่ไหมครับที่ grad ไปแล้วเนี่ยเขาก็พยายามจะดันเรื่องนี้เหมือนกันนะครับเขาอยากทำเรื่องนี้เหมือนกันจริงๆมันเคยถูกพูดถึงมาแล้วแหละครั้งหนึ่งนะครับว่าคอนเทนต์ cast เกมเนี่ยทำไมแบบไม่เปิดโอกาสให้ member ทำได้ใช่ไหมก็เลยน่าเสียดายนะครับอันนั้นก็จะเป็นเงื่อนไขของแหละสัญญาลิขสิทธิ์ blah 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 และตอนนี้มันก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับน่าเสียดายน่าเสียดายอยากเห็น BNK เล่น Winning Eleven น่าสนใจดีเกมแนวกีฬาใช่ปะน่าสนใจผมว่าจริงๆอะครับจับมาเล่นด้วยกันเนี่ยแหละ <laughs> ดูน่าจะได้เกิดภาพอะไรที่แบบน่าสนใจสุดแล้วโอเคอันนี้ก็จะเป็นเรื่องแรกนะครับที่ผมอยากจะหยิบยกมาเล่านะครับเป็นเรื่องของการที่ถ้าไอดอลสามารถ cast เกมได้นะฮะโดยเฉพาะการ cast เกมแบบว่าเอามาตัดเป็นไฮไลท์อย่างเงี้ยแล้วก็ลงช่องทางอย่าง YouTube นะครับผมว่าน่าจะเป็นการขยายตลาดได้อย่างน่าสนใจนะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยรูปตัวอย่างคือปูเป้เป็น impostor นะฮะเป็นคนร้ายอย่างเงี้ยคิดดูว่าระหว่างทางกว่าที่จะมาเฉลยตรงเนี้ยนะฮะ react อะไรมันจะน่าสนใจขนาดไหนใช่ไหมฮะ stream ให้ไม่โดนลิขสิทธิ์ต้องคุยกับใครล่ะครับเจ้าของเกมหรอจริงๆผมว่ามันไม่เชิงอย่างนั้นแต่ว่าเหมือนตอนนี้ครับที่เขาห้ามคือการที่ตัวเมมเนี่ยไม่ได้โดนจ้างเป็นพรีเซนเตอร์แล้วถ้าเกิดว่าเมมจะไปเล่นมันก็จะเป็นการเหมือนเป็นการ tie-in ทางอ้อมว่าแบบเอ้ยเมมวงนี้เล่นเกมนี้ก็จะเป็นการเชิญชวนทางอ้อมให้แฟนคลับอยากจะมาเล่นด้วยมันจะเกิดมูลค่าแบบนั้นขึ้นมานะครับมันก็เลยไม่สามารถทำได้ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือทางวงเนี่ยต้องรอให้เกิดการจ้างงานก่อนนะครับเพื่อที่จะสามารถลงไปเล่นได้อีกทีนึงนะครับจะได้แบบว่าผลประโยชน์ win-win ทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับซึ่งเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยมันก็จะเกิดอาจจะเกิดกับวงที่มีมูลค่าสูงหน่อยอย่าง BNK เนี่ยวงมูลค่าสูงแต่ว่าเหมือนอย่างวงไอดอลอื่นๆใช่ไหมครับเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมากขนาดนั้นนะครับก็ยังเห็นหลายๆคน cast เกม stream เกมในเพจไอดอลตัวเองกันเป็นปกตินะครับ <laughs> ผมหานี่ ผมกำลังคิดภาพว่าพี่จะเป็นยังไงตอนเป็นผู้หญิง อะไรกันครับเนี่ย วันนี้ชิลๆหน่อยนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าครั้งที่แล้วอ่ะผมมาอยากคุยแบบสบายๆบ้างแต่ว่าผมดันอัดเนื้อหาไว้ตั้ง4หัวข้อมันก็เลยแบบต้องเล่าทีละประเด็นทีละประเด็นต้องเอาเนื้อหามาเล่ามาเล่าจนมันดูทางการไปหมดนะฮะผมจริงๆผมไม่ได้อยากจะพูดทางการขนาดนั้นนะครับพยายามละลายพฤติกรรมตัวเองอยู่เนี่ยเหมือนเรามาคุยกันเองสบายๆครับเหมือนเวลาเราตามไอดอลแล้วแบบมันจะมีช่วงเวลาที่แบบเอ๊ะเราไม่รู้จะคุยกับใครอ่ะเราอยากคุยอันนั้นคุยนี้คุยนู่นบางทีอาจจะเป็นเรื่องที่แบบว่าไม่ต้องจริงจังก็ได้คุยไปเรื่อยๆชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ใหม่แต่งหญิงแล้วผมจะขอลองเอ็กอย่าหาทำฮะอย่าหาทำ <laughs> เกม BNK โยนทิ้งนั่นแหละครับเขาไม่ทำต่อแล้วแต่เขาไม่ค่อยต่อยอดนะครับผมว่านะไม่รู้สิอ่ะอันนี้ก็เป็นประเด็นน่าคุยเล่นเหมือนกันนะแบบว่าเกมของ BNK48 เพราะว่าเหมือนตอนนั้นเขาก็วางแพลตฟอร์มมาว่าแบบมันจะมีการใช้ธีมของซิงเกิลใช่ไหมถ้าเกิดว่าตอนนั้นซิงเกิลไหนอยู่ก็จะเอาชุดเอา อะไรเงี้ยเข้าไปใส่ในเกมให้เป็นช่วงเวลาของซิงเกิลนั้นๆเนี่ยจริงๆมันต่อยอดได้เรื่อยๆหรือว่าจะหยิบจับมาเหมือนเมื่อกี้ที่มีคนแชทอันนึงบอกว่าจับมาแบบเล่นกับแฟนคลับอะไรเงี้ยก็ได้ครับเป็นสุ่มมาอะไรก็ว่าไปมันก็ยังต่อยอดได้แต่ว่าก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะมีอะไรทำเยอะจนไม่สนใจปล่อยทิ้งหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันก็เสียดายอยู่นะครับ ผมว่าคำว่าต่อยอดอ่ะ มันสามารถทำสิ่งที่เรามีอยู่เนี่ยให้ไปได้อีกหลายทางมากๆถ้าเกิดว่ามีเวลามานั่งประชุมแล้วก็คิดจริงๆจังๆอะนะผมว่ามันไปได้โอเคคร่าวๆของหัวข้อแรกก็จะประมาณนี้นะครับสรุปรวบอีกครั้งหนึ่งผมรู้สึกว่าอ่ะอย่างตอนเนี้ยนะครับมันก็เป็นหัวข้อที่เราพูดในเชิงของจินตนาการว่าถ้าทำได้ใช่ไหมครับเราก็จะมองย้อนในกรณีของวงการเกมกับโบ๊ะบ๊ะแฟมิลี่ที่จากเมื่อก่อนเนี่ยอาจจะมีคนรู้จักประมาณนึงในทวิตนะครับแต่ว่าพอมีการมาเล่นใน YouTube แล้วก็มีการมาเล่นด้วยกันใช่ไหมครับแต่ละคนเนี่ยก็มี character ที่ถูกสื่อสารออกมามากขึ้นชัดขึ้นจนเกิดฐานแฟนที่กระจายออกไปตามแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนแล้วก็หลังจากนั้นนะครับพวกช่องต่างๆของเหล่าสมาชิกโบ๊ะบ๊ะนะฮะก็เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวนะฮะในการอัพคลิปเพราะว่าถ้าเกิดคุณลองไปสังเกตดูนะครับสมาชิกโบ๊ะบ๊ะเนี่ยเพิ่งมามีการอัปเดตการลงคลิปมาเมื่อไม่กี่เดือนนี่เองครับทั้งที่เขาอยู่กับพี่เอกกันมานานแล้วนะฮะนั่นแหละผมก็เลยรู้สึกว่าเป็นเอฟเฟกต์ของการที่ใช้เกมเป็นสื่อกลางจนแฟนคลับของโบ๊ะบ๊ะแต่ละคนเนี่ยมากขึ้นตามไปด้วยนะครับแล้วก็เลยเอาประโยชน์จากตรงนั้นเนี่ยมาต่อยอดในการลงผลงานต่อๆไปซึ่งผมคิดว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่าไอดอลนะครับหรือว่า BNK เองหรือว่า CGM เองทำได้นะครับผมคิดว่าน่าจะเป็นการหาตลาดใหม่ที่แบบมูลค่ามหาศาลที่รออยู่เลยนะครับที่ผมเชื่อว่ามีหลายคนนะครับที่ชอบดูเกมแต่ยังไม่เคยดู BNK นะครับผมรู้สึกว่ามองย้อนไปยังช่วงแรกๆที่เริ่มมีคนมาตาม BNK เนี่ยมันก็มีไม่น้อยนะที่มาจากการที่แบบเอ้ยผมเคยติดเกมมาก่อนวันๆเล่นกับเกมแต่วันนึงได้รู้จัก BNK ก็เลยมีกิจกรรมออกมาหาอะไรทำข้างนอกอะไรเงี้ยผมมีโอกาสได้คุยกับคนเยอะก็เลยเจอคนแบบนี้เยอะเหมือนกันนะครับแล้วจะดีกว่าไหมถ้าเกิดว่า BNK เองหรือว่า ไอดอล เองเนี่ยสามารถมา merge กันให้เป็นเรื่องเป็นราวจริงจังไปเลยแล้วก็ทำเป็นคอนเทนต์ไปเลยเพื่อหาตลาดกลุ่มนี้เพิ่มไปเลย ก็เป็นเรื่องของอนาคตนะครับว่าจะมีเกมเข้ามาสปอนวงไหมหรือว่าจะมีการเปิดเงื่อนไขข้อจำกัดให้แบบว่าผ่อนคลายขึ้นให้เมมสามารถพูดชื่อเกมได้หรือว่า cast เกมได้หรือว่าทำเป็นคลิปเองแล้วก็อัพเองได้อะไรเงี้ย ก็ว่ากันต่อไปในอนาคตนะฮะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับผมอยากดู BNK ต่อย 10 Fight 10 ใจเย็นๆนะครับคุณเฮ้ยได้กดเอฟเฟกต์อีกแล้วตื่นเต้นจัง ถ้าผมชอบลืมอ่ะมัน control ยากนิดนึงนั่งกดคนเดียวเนี่ยโอเคเราไปประเด็นที่2กันไปนะครับเป็นเรื่องน่ารักน่ารักบ้างนะครับคือเรื่องของ BNK48 และการขึ้นเทรนด์ Twitter นะฮะฟังดูน่ากลัวแต่ว่าจริงๆไม่ได้น่ากลัวนะคือวันที่4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผมมีโอกาสได้เล่น Twitter นะครับแล้วก็เปิดดูก็บังเอิญเห็นแท็กนึงกำลังขึ้นเทรนด์อยู่นะฮะเป็น Thailand Trend ด้วยนะครับซึ่งตอนที่ผมเห็นอยู่เนี่ยมันขึ้นอันดับที่3อยู่นะก็คือสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ามิลินนะครับก็เป็นกิจกรรมของแฟนคลับนะครับในการ พูดถึงมิลินนะครับแล้วก็อาจจะพูดถึงเรื่องของความน่ารักความสดใส ในมุมต่างๆนะครับมาแชร์กันนะครับมุมมองประทับใจนะครับหรือว่าพูดเรื่องที่ประทับใจกันในทวิตนะครับจนตัวแท็กนี้เนี่ยขึ้นเทรนอันดับ3นะครับที่ผมเห็นนะแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่ามันขึ้นสูงสุดไปที่เท่าไหร่นะครับทีนี้เนี่ยทำไมผมถึงหยิบจับประเด็นนี้ มาคุยกันนะครับเพราะว่าอย่างตอนนี้เนี่ยนะครับอันนี้หลังจากที่ผมเห็นแท็กนี้ใช่ไหมผมก็ได้มีการไปถามเหมือนกันว่าแท็กนี้จริงๆมันมีที่มาที่ไปยังไงนะครับแล้วก็ทางบ้านมิลินนะครับเขาก็ได้มาตอบว่าอย่างตอนนี้เนี่ยมันจะมีกิจกรรมอย่างการติดแท็กประจำเดือนนะฮะแต่ละวันนั้นวันนี้ก็จะมีการให้แฟนคลับเนี่ยได้ร่วมเล่นแท็กกันนะครับแล้วก็มาพูดถึงน้องในมุมต่างๆกันนะครับแล้วก็บางวันอาจจะมีแท็กพิเศษอะไรโผล่ขึ้นมาก็แล้วแต่นะฮะสิ่งที่ผมเลือกนะครับมาเป็นประเด็นคุยในวันนี้เนี่ยเพราะผมรู้สึกว่านะครับโอเคนี่ก็จะเป็นบทบาทหนึ่งของสิ่งที่เรียกว่าแฟนดอมนะครับหรือว่าสิ่งที่เป็นแฟนคลับนะครับรวมตัวรวมกลุ่มกันมาเพื่อ support น้องนะครับในมุมนึงเนี่ยมันก็จะเป็นแบบว่ากิจกรรมน่ารักน่ารักใช่ไหมแบบว่าเอ้ยพูดถึงมุมน่ารักมาแบ่งกันคลิปวิดีโอความประทับใจมาคุยกันนะฮะแล้วก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับแต่ว่าในอีกมุมที่ผมรู้สึกว่าผมอยากจะเอามาเล่าเนี่ยเป็นเพราะว่าผมคิดว่านะครับการที่แฟนคลับทำอะไรแบบนี้ให้เนี่ยแล้วมันก็ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์นะครับโอเคในมุมนึงมันก็จะได้เรื่องของความประทับใจที่ตัว member จะเห็นใช่ไหมว่ามีแฟนคลับทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ใช่ไหมครับแต่ว่าในอีกมุมหนึ่งนะครับมันก็จะเป็นข้อดีในแง่ของพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับในเรื่องของแบรนด์ด้วยนะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรที่สมมติว่าถ้าเกิดว่ามีสินค้าบางอย่างนะครับหรือว่ามีแบรนด์บางอย่างเขาจะมองหาสักวงหนึ่งสักศิลปินหนึ่งนะครับในการที่จะติดต่อเข้ามาให้เป็นอินฟลูเอนเซอร์ให้หน่อยนะฮะเขาก็จะดูจาก engagement หรือว่าความเคลื่อนไหวในโซเชียลว่าแบบดีไหมมีการพูดถึงเยอะไหมอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้นะครับคือการที่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยผมไม่รู้ว่าเมื่อก่อนใน Twitter นะครับแฟนคลับวงเนี่ยมีการเล่นอะไรแบบนี้เนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะฮะแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าคนอาจจะพูดว่าแฟนคลับวง BNK น้อยลงหรือเปล่ากระแสซบเซาหรือเปล่านะฮะแต่สิ่งที่เกิดขึ้นเท่าที่ผมเห็นในอีกมุมหนึ่งนะครับคือการที่พอเมมทำกิจกรรมอะไรหรือว่าแฟนคลับทำกิจกรรมอะไรเนี่ยวงเราก็จะเป็นวงที่ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์กันแบบเป็นว่าเล่นเลยนะครับแม้แต่ตอนปันเจนิตมี moment กันหรือว่าจูบกันใน theater ก็ขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งทวิตเตอร์อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าเนี่ยณตอนนี้สิ่งเหล่านี้มันกำลังเกิดขึ้นเป็นปกตินะฮะซึ่งผมคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดีมากๆนะครับในการที่เฮ้ยเอะอะเมมเราขยับตัวแล้วก็มีเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นกันได้ง่ายๆนะฮะอาจจะเป็นมุมน่ารักก็ตามแต่นะฮะอาจจะเป็นมุมจริงจังหรือว่าอาจจะเป็นการขอความร่วมมือกันระหว่างแฟนคลับกับงานจ้างน้องวันนั้นที่จะมีการรับนะฮะอย่างเช่น BNK X Grab Bike อย่างเงี้ยก็ช่วยกันปั่นแท็กเพื่อให้ขึ้นเทรนด์นะฮะผมก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเป็นความน่ารักของแฟนดอมนะครับแล้วก็เป็นความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นกระแสตอบรับที่ดีของวงณตอนนี้นะครับที่สามารถเล่นกับโซเชียลได้ดีมากๆนะฮะที่แค่กิจกรรมเล่นๆก็สามารถส่งน้องขึ้นเทรนได้นะฮะแล้วก็เป็นที่จับตาได้ง่ายนะครับสิ่งนี้เนี่ยอาจจะได้เรื่องความน่ารักนะฮะแต่ว่าระยะยาวเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของแบรนด์นะครับที่จะมองกลับมาหาน้องแล้วสนใจว่าเอ้ย member คนนี้ขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในช่วงนี้บ่อยหรือว่า member คนนี้มี moment กับคนนั้นแล้วขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในมุมของแฟนคลับเราก็จะเห็นความน่ารักความงุ้งงิ้งใช่ไหมครับแต่ว่าในมุมของลูกค้าเนี่ยเขาก็จะหยิบจับเรื่องพวกนั้นเนี่ยไปต่อยอดได้ง่ายนะฮะผมยกตัวอย่างชัดสุดเลยนะฮะคือเรื่องของ Grab นี่แหละฮะ Grab Food นะฮะเพราะว่าอย่างการมีงานจ้างใช่ไหมแล้วก็ให้น้องๆไปออกนะครับก็จะเห็นว่ามีการจับคู่เรือกันอย่างชัดเจนนะฮะปันจอนอเนยน้ำหนึ่งนะฮะเชอร์มิวสิกอย่างเงี้ยแบบว่าเป็นแบรนด์ที่มีการใช้ประโยชน์นะฮะจากจุดขายหรือว่าจุดเด่นนะครับในมุมมองของแฟนคลับได้ดีมากๆนะครับอย่างถูกต้องนะฮะในมุมของแฟนคลับก็จะได้เรื่องของความอินความ ship ฉันเห็น moment แบบว่าคู่เรือที่ฉันชอบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบยิ่งมีแรงจูงใจที่จะแชร์ที่จะกดรีที่จะโพสที่จะพูดถึงแล้วก็กระแสมันก็จะดีต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของวงเราตอนนี้นะครับที่ได้สมญานามว่าวงไอดอลอันดับหนึ่งของไทยนะตอนนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของมูลค่าวงอย่างเดียวแล้วนะครับมันเป็นเรื่องของการพูดถึงด้วยนะครับว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าจะจ้างงาน BNK เนี่ยคุณก็จะกลายเป็นแบรนด์ที่สามารถขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ได้แบบอย่างไม่ยากเย็นนักนะฮะอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่ารักนะครับน่ารักในมุมมองของแฟนคลับทำให้ด้วยนะครับแล้วก็น่ารักในเรื่องของการร่วมแรงร่วมใจกันหรือว่าพลังโซเชียลของแฟนคลับที่ผลักให้เกิดเรื่องพวกนี้ขึ้น moment พวกนี้ขึ้นนะครับซึ่งมันก็จะมีประโยชน์กับวงในระยะยาวเนาะวันนี้แท็กออนไปชิงร้อยก็ขึ้นที่2เนี่ยนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าถ้าเกิดรายการเขามาเห็นมันก็จะแบบหรือว่ารายการอื่นๆมาเห็นเขาจะยิ่งอยากได้เมมเหล่านี้หรือว่ากลุ่มนี้ไปออกรายการเขาถูกไหม มันก็จะเป็นประโยชน์ที่เกิดขึ้นนะครับพูดถึงแท็กตอนมินิคอนของ Grab นี่แบบว่าติดเทรนด์กันเยอะเลยเพราะคนชอบเยอะเอาเพลงเก่าๆมาเต้นใช่ผมรู้สึกว่า Grab เป็นแบรนด์ที่รู้จุดของ BNK ว่าจะต้องเล่นกับอะไรได้ดีมากๆแบบทำการบ้านมาดีนะฮะดีไม่ดีคนที่คิดคอนเทนต์นี้อาจจะเป็นแฟนคลับก็ได้นะครับ <laughs> แต่ก็ดีนะครับน่ารักดีนะฮะอย่างล่าสุดใช่ไหมล่าสุดก็แบบว่าหยิบเพลงนาบิดะเซอร์ไพรส์หยิบเพลงโชนิจิมาแบบว่าแต่ละเพลงที่เลือกมาเนี่ยอย่างอนาตาโนะอนาตาโตะสักอย่างอะที่เป็นดุนร้องคู่กันเนี่ยก็หยิบมาใช้ด้วยนะครับเมมที่ขึ้นเทรนด์ของ BNK ก็มีแต่ top ทั้งนั้นก็เป็นเรื่อง common sense นะครับแต่จริงๆแล้วต่อให้เป็นเฉพาะ top mem แต่มันก็ยังพ่วงได้คำว่า BNK ต่อท้ายอ่ะเพราะอย่าลืมว่าโอเคเราอาจจะรู้สึกว่ามีแต่ top mem ขึ้นใช่ไหมแต่ว่าในมุมคนนอกอ่ะเขาก็จะเห็นว่าเอ้ย BNK อุ้ย BNK เขาก็ยังมองคำว่า BNK แบบภาพรวมอยู่อ่ะซึ่งมันก็ยังเป็นประโยชน์กับทั้งวงอยู่นะครับเพราะว่าอย่างที่เราจำได้ว่าถ้าเกิดว่าจะมีแบรนด์มาจ้าง BNK มันก็จะมีระบบที่เรียกว่าโปรโมชั่นในการแบรนด์เลือกส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง Official จัดให้ไอ้คำว่าจัดให้เนี่ยอาจจะเป็นการส่งโอกาสให้กับ member ที่เหลือก็ได้นะครับถ้าเก็บข้อมูลช่วงนี้โมบายกับ Pupe ไปออก6ฉากแล้วก็มีโซโล่โมบายใช่ผมเพิ่งเห็นโมบายไปออกศึก12ราศีนะฮะใน Twitter น้องออร่าดีมากนะฮะแล้วก็เป็นการออกรายการแบบเดี่ยวๆครั้งแรกด้วยอันนี้ดีมากเลยอะแบบรู้สึกภูมิใจแทนคามิน้องโมบายมากๆเลยที่แบบเห็นน้องไปโซโล่เดี่ยวอย่างนั้นได้แล้วนะฮะเจ๋งมากเลยอะโมบายผมก็โอชิด้วยไงรู้สึกภูมิใจแทนก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ2ประเด็นใหญ่ๆนะครับที่ผมเลือกมาพูดคุยกันนะฮะมี part ของการ คุยกันเองสบายๆเยอะหน่อยนะครับครั้งที่แล้วผมค่อนข้างเกรงแล้วก็เนื้อหาเยอะไปนิดนึงตอนนี้ก็4 ทุ่มนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มาคุยเล่นกันนะครับรอบนี้รู้สึกว่ามีคนอยู่กับผมเยอะกว่าครั้งที่แล้วนะตอนจบนะฮะตอนจบครั้งที่แล้วมีประมาณ44นะฮะตอนนี้66คนนะครับก็เดี๋ยวยังไงนะฮะใครที่มาไม่ทันนะครับเดี๋ยวผมจะมีการตัดไฮไลท์ให้กระชับขึ้นนะครับเอาไปลงช่องเนาะแต่ว่าอย่างว่านะครับใครที่อยากคุยกันสดๆประมาณนี้เนี่ยก็ต้องมาในเพจนะครับเพราะว่าในช่องเนี่ยผมก็จะตัดพวกจีปาถะออกพวก dead air พวกอะไรที่แบบคุยเล่นทั่วไปตอบคำถามยิบย่อยออกนะฮะแล้วก็เหลือแต่เนื้อหาเป็นหลักนะครับก็สามารถตามไปดูกันได้นะฮะเอาเป็นว่าไว้เจอกันอาทิตย์หน้านะครับเวลาเดิมนะฮะ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับแล้วก็จะมีประเด็นอะไรอีกก็รอติดตามนะครับหรือว่ามีใครอยากจะเสนออะไรที่อยากจะให้เอามาพูดคุยนะฮะก็ inbox ไปในเพจก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกอีกทีนึงนะครับอ่ะวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่มาดูกันนะครับไว้เจอกันใหม่ไลฟ์หน้านะฮะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบาย